เพิ่นจัดสถานที่ได้สวยงามขนาด ผู้ใดเห็นแล้วอยากมาเที่ยวมาชมมากินอาหารอยู่ร้านนี้ก็มาได้นะครับ อยู่ที่บ้านพันนา นี่คือรถบริการรับส่งอาหารเนาะแม่นบ่ครับ
ครับผม
นี่ครับนี่รถไฟฟ้าบริการรับส่งอาหาร สังเกตเบื้องหลังคาครับ มันสร้างได้สวยงามครับ ออกแบบบ่คือไผนี่นะครับ นี่คือร้านอาหารพันนาบุรี สำหรับมื้อนี้นะครับเราก็สิพาไปพี่น้อง FC นะครับ ไปเที่ยวคำชะโนดนะครับวัดคำชะโนดที่มีชื่อเสียงโด่งดังพ่อปู่ศรีสุโธที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับนั่นคือคำชะโนดนะครับ อยู่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ตอนนี้เราเดินทางออกจากอำเภอพังโคนจะไปอำเภอสว่าง ระหว่างข้างทางนะครับเราก็สิแวะ กินข้าวพาชมร้านอาหารสวยๆงามๆนะครับ อยู่นี่ครับอยู่บ้านพันนาเขาเรียกว่าร้านอาหารพันนาบุรีนะครับนี่ครับเพิ่นสร้างได้สวยงามครับร้านอาหารร้านนี้สิพาไปพี่น้องเขาขับไปเก็บภาพบรรยากาศร้านอาหารพันนาบุรีนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะพาขับไปชมเบิ่งนะครับนี่ครับบรรยากาศร้านเพิ่นจัดได้สวยงามครับ สร้างได้สวยงามร้านอาหารเพิ่นนี่ครับคือร้านอาหารพันนาบุรีเดี๋ยวเราจอดรถกันนะจังจีเอาไปกินข้าวแล้วจะรีวิวให้เบิ่งนะครับนี่ครับมีสถานที่จอดรถกว้างขวางครับเดี๋ยวจอดรถแล้วจังเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับเก็บภาพบรรยากาศร้านอาหารพันนาบุรีนะครับเพิ่นสร้างได้สวยงามครับ มีสถานที่จอดรถกว้างขวางครับนี่ครับเพิ่นออกแบบมาได้สวยงามครับร้านอาหารสุ่มอาหารแต่ละสุ่มนะครับเดี๋ยวถ้าพาเขาไปชมเมืองข้างในนะครับว่าเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงนี่ก็สถานที่จอดรถก็กว้างขวางครับเข้ามาทางในนี่ก็จะมีสระน้ำนะครับ มีสระน้ำบรรยากาศดีครับลอตเตอรี่ก็มีขายนี่ครับเพิ่นจัดสถานที่ได้สวยงามขนาด ผู้ใดเห็นแล้วอยากมาเที่ยวมาชมมากินอาหารอยู่ร้านนี้ก็มาได้นะครับ อยู่ที่บ้านพันนาอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร มาได้ครับนี่ครับร้านเพิ่นออกแบบสวยงามครับอลังการหรูหรานี่ครับนี่ครับโซนอาหารแต่ละร้าน ร้านพันนาบุรีนะครับหอ4หอ3นะครับนี่ครับสร้างได้สวยงาม แต่ละตึกแต่ละอาคาร นี่ครับ ออกแบบมาได้สวยงามขนาดครับ ร้านอาหารเพิ่นก็โอ่อ่าหรูหรานี่ครับ โอ่โถง บรรยากาศดีครับ เอากันกินข้าวอาหารตามสั่งกันนะครับ แล้วเก็บภาพบรรยากาศแค่นี้ก่อน เดี๋ยวกินข้าวแล้วเราจะเก็บภาพบรรยากาศอีกนะครับ นี่นะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศร้านอาหารพันนาบุรีนะครับ ก็จะมีรถไฟฟ้าบริการรับส่งอาหารนะครับ ตามอาคารต่างๆนะครับ นี่ครับ อาคารแต่ละอาคารเพิ่นสร้างได้สวยงามครับ นี่ครับ ทางนี้อีก นี่ครับ ใครบ่ทันได้เคยมาก็อยากให้มาเที่ยวมาชมนะครับ เก็บภาพบรรยากาศนี่ครับ นี่คือรถบริการรับส่งอาหารเนาะ แม่นบ่ครับ
ครับผม
นี่ครับ มีรถไฟฟ้าบริการรับส่งอาหารครับ ให้แขกโต๊ะนั้นโต๊ะนี้นะครับ อยู่ตามตึกตามหออาคารต่างๆนะครับ นี่ครับ ร้านอาหารพันนาบุรีอยู่ตำบลทรายมูล อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับเด้อ ผู้ใดที่มาจากทางจังหวัดสกลนครนะครับ ก่อนสิฮอดอำเภอสว่างแดนดินก็สิเห็นร้านอาหารนี่นะครับ นี่ครับ มีรถรับส่งอาหาร บริการรถไฟฟ้าครับ โซนนี้ก็จะเป็นห้องแอร์นะครับ ห้องแอร์ก็มีครับ แต่ว่าอาคารเพิ่นสร้างได้สวยงามครับ เก็บภาพบรรยากาศอาคารร้านอาหารพันนาบุรี นี่ครับ ทางนี้สิเป็นโซนทางในนี่สิมีหลายล็อกหลายซอกหลายซอยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีขนาดครับ ร้านอาหารพันนาบุรีอยู่อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเด้อ ผู้ใดบ่เคยมา ทางนี้สิเป็นโซนแผนกเฮ็ดอาหารนะครับ แผนกเฮ็ดอาหารแล้วก็สิใส่รถไฟฟ้านี่ครับ แล่นส่งให้กับลูกค้าแต่ละอาคารนะครับ นี่นะครับ แต่ละอาคารเพิ่นสร้างได้สวยงามครับ อยากเชิญชวนให้ผู้ใดบ่เคยมาก็อยากให้มาเที่ยวมาชมนะครับ ร้านอาหารพันนาบุรีนะครับ อยู่อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร อยู่ติดถนนสายสกลนครอุดรธานีนี่แหละครับ นี่ครับ ซุ้มอาหารเพิ่นแต่ละซุ้มสร้างได้สวยงามครับ นี่ครับ เป็นหลังคาเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไป คล้ายๆกับอยู่ประเทศจีนนะครับ คล้ายๆกับอาคารอยู่แถวประเทศจีน นี่ครับ นี่คือร้านอาหารพันนาบุรี อาหารเพิ่นมีหลากหลายอย่างนะครับ บ่ว่านับขึ้นมาตั้งแต่ส้มตำนะครับ ส้มตำ อาหารตามสั่ง ต้มยำ มีเบิดทุกอย่างนะครับ สามารถมาเที่ยวได้มาครับ มาเที่ยวมาแวะกินอาหารได้นะครับ นี่ครับ มีหม่อง มีโซนให้ย่างชมบรรยากาศ นี่ครับ ซุ้มอาหารมันแต่ละซุ้ม สร้างได้ดีครับ สร้างได้สวยงาม นี่ครับ แบบเป็นซุ้มอยู่ส่วนตัวก็มีนะครับ ผู้ใดมักไปเฮ็ดแบบ มาพาครอบครัวมานั่งแบบส่วนตัวก็ได้นะครับ นี่ครับ ซุ้มเพิ่นแต่ละซุ้มนี่สร้างด้วย ผมสังเกตเบิ่ง เพิ่นใช้ไม้เก่าๆ อาจสิเป็นเฮือนเก่าๆ นะครับ เพิ่นสิซื้อมาเฮือนเก่าๆ แล้วก็เพิ่นก็สิมาสร้างเป็นซุ้มอาหารนี่เนาะครับ นี่คือร้านอาหารพันนาบุรีนะครับ อยู่อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเด้อ ผู้ใดบ่เคยมาก็อยากให้มาเที่ยวมาชมเบิ่งนะครับ นี่นะครับ ผู้คนก็มากันหลายครับ ผู้ใดผ่านมาเห็นแล้วก็ต้องแวะเข้ามาครับ ร้านอาหารนี่ นี่ครับ อาคารเพิ่นแต่ละอาคาร ร้านอาหารพันนาบุรีนะครับ มีดนตรีบรรเลง นี่นะครับ นี่คือร้านอาหารพันนาบุรีนะครับ อยู่ที่บ้านพันนา ตำบลทรายมูล อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร นี่ครับ บรรยากาศดีครับ มีสระน้ำ มีน้ำพุ มีหม่องย่างชมวิวนะครับ มีอาคารแต่ละอาคาร ซุ้มแต่ละซุ้มอาหารนี่ครับ หลังคาเพิ่นสิเฮ็ดบ่คือหมู่นะครับ สิสถาปนี่ครับ เพิ่นสร้างแต่ละอาคาร หลังคาสิเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปนะครับ ได้หลายชั้น สามสี่ชั้นนะครับ แต่ละอาคาร เป็นแบบส่วนตัวก็ได้นะครับ มาเป็นครอบครัว มานั่งกินส่วนตัวก็ได้นี่ครับ นี่คือบรรยากาศร้านอาหารพันนาบุรี ผมเก็บภาพบรรยากาศด้านทางนี้นะครับ ของร้านอาหารพันนาบุรี อยู่ที่บ้านพันนานะครับ ตำบลทรายมูล อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร อยู่ใกล้ๆ กับอำเภอสว่างนะครับ ห่างจากอำเภอสว่างประมาณ 7-8 โล ก็จะเห็นร้านอาหารนี่นะครับ สามารถมาแวะกินแวะเที่ยว บรรยากาศร้านอาหารเพิ่นครับ สร้างได้สวยงามครับ นี่ครับ อาคารหลังคาครับ สังเกตเบิ่งหลังคาครับ เพิ่นสร้างได้สวยงามครับ ออกแบบบ่คือไผ รูปทรงคล้ายๆ กับมาจากประเทศจีนนะครับ อาคารแบบนี้เคยเห็นแต่ในประเทศจีน นี่ครับ บรรยากาศลานจอดรถกะกว้างขวางครับ สามารถเข้ามาจอดรถได้หลายคันครับ ลานจอดรถเพิ่นกว้างขวางครับ นี่ผู้คนก็เข้ามาแวะกินข้าวอยู่เรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ อันนี้รถคันนี้ก็มาจากประเทศลาวนะครับ สปป.ลาว นี่ครับ สามารถมาได้ครับ อยู่ติดถนนสายสกลนครอุดรธานีครับ ถ้ามาจากสกลนครก็สิอยู่ซ้ายมือ ก่อนสิเข้าอำเภอสว่างแดนดิน ถ้ามาจากทางอุดรธานีก็สิอยู่ขวามือนะครับ ก่อนสิไปถึงอำเภอพังโคน ก็สิเห็นร้านอาหารพันนาบุรีนี่นะครับ มาเก็บภาพบรรยากาศนี่ครับ พ่อพี่น้องเขาได้เบิ่ง นี่ครับ นี่คือร้านอาหารพันนาบุรี เป็นร้านอาหารที่ออกแบบได้สวยงามนะครับ อาคารซุ้มอาหารเพิ่นแต่ละซุ้ม สามารถมาแวะกินอาหารแล้วก็มาเที่ยวมาชมบรรยากาศได้ครับ สถานที่จอดรถกว้างขวาง เหมาะแก่การมาเที่ยวมาแวะกินอาหาร นี่ครับ ลานจอดรถเพิ่นก็กว้างขวาง สังเกตเบิ่งอาคารแต่ละอาคารครับ ซุ้มอาหารเพิ่นแต่ละซุ้ม หลังคาสิบ่คือไผครับ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้น คล้ายๆกับอยู่ประเทศจีนนะครับ สามารถมาเที่ยวมาแวะกินอาหารแวะเก็บภาพบรรยากาศได้นะครับ สำหรับผู้ใดมาทางอำเภอสว่างแดนดินก็สามารถมาได้ครับ นี่นะครับ นี่คือร้านอาหารพันนาบุรี ป้ายทางเข้าร้านเพิ่น คนสร้างเมืองพันนาบุรี เมืองแห่งความอร่อย มาได้ครับ อาหารมีหลากหลาย ไล่ขึ้นไปตั้งแต่ตำบักหุ่งพี้ล่ะครับ อาหารตามสั่ง ต้มแกงอ่อมมีเบิดครับ กาแฟมีครับ นี่ครับ มีลานจอดรถกว้างๆ สามารถเข้ามาแวะกินอาหาร มีหม่องจอดรถสะดวกสบายครับ นี่คือร้านอาหารพันนาบุรี อยู่นี่แหละครับ อยู่ติดถนนใหญ่สายสกลนครอุดรธานีนี่แหละ นี่ครับ ถ้ามาจากอำเภอพังโคนทางนั้นนะครับ จากอำเภอพังโคนมาก็ประมาณ 22 โล ก็สิฮอดร้านอาหารนี่นะครับ อยู่ซ้ายมือถ้ามาจากพังโคน ถ้ามาจากอำเภอสว่างทางนี้นะครับ อำเภอสว่าง มาจากอุดร มาจากอำเภอสว่าง ก็สิอยู่ขวามือนะครับ สามารถแวะเข้ามาได้นะครับ ร้านอาหารพันนาบุรี มาเก็บภาพบรรยากาศอาคารเพิ่นแต่ละอาคารนะครับ สวยงามครับ แล้วก็กว้างขวางพร้อม เข้าไปทางในพุ้นมีอาคารอีก อาคารแบบเป็นส่วนตัวก็มีนะครับ แบบพาครอบครัวมานั่งเป็นส่วนตัวก็มีครับ อาคารแต่ละอาคารเพิ่นสิสร้างได้สวยงามครับ หลังคาสิเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไป นี่ครับ แปลกหูแปลกตาครับ คล้ายๆกับอยู่ประเทศจีนครับ สามารถมาได้ครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาชมมาได้ครับ มากินอาหารแล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศ นี่คือร้านอาหารพันนาบุรี อยู่บ้านพันนา ตำบลทรายมูล อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับ